สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะใจเบาพอดแคสต์ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะตรงใจใครหลายๆ คน ความรู้สึกแย่ไม่ใช่ความผิดของคุณ เคยไหมคะ ที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันถล่มทับ ทั้งๆ ที่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ความรู้สึกผิดหวัง เสียใจ น้อยใจ มันถาโถมเข้ามา จนบางครั้งเราก็โทษตัวเอง โทษว่าเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หยุดตรงนั้นก่อนเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เรากำลังเดินอยู่ในสวนดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้แต่ละดอกก็มีสีสัน รูปร่างที่แตกต่างกัน บางดอกบานสะพรั่ง บางดอกเพิ่งเริ่มแย้มกลีบ บางดอกอาจจะเหี่ยวเฉาไปบ้างตามกาลเวลา แต่ดอกไม้ทุกดอกก็มีความสวยงามในแบบของตัวเองใช่ไหมคะ ชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ เราทุกคนต่างก็เป็นดอกไม้ในสวนแห่งชีวิตนี้ เราอาจจะมีวันที่สดใส มีวันที่หม่นหมอง มีวันที่รู้สึกว่าตัวเองสวยงามเบ่งบาน และมีวันที่รู้สึกว่าตัวเองเหี่ยวเฉา แต่ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน เราก็ยังคงเป็นดอกไม้ที่สวยงามและมีคุณค่าเสมอ ความรู้สึกแย่ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาที่ฝนตกพรำๆ หรือวันที่แดดแรงเกินไป มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นดอกไม้ที่ไม่ดี หรือเราไม่คู่ควรที่จะเบ่งบาน ความรู้สึกแย่ที่เกิดขึ้น อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือแม้แต่ความคาดหวังที่สูงเกินไปของคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้เราเป๋ไปบ้าง เสียศูนย์ไปบ้าง แต่มันไม่ได้เป็นความผิดของเราเลย ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือการโอบกอดความรู้สึกนั้นไว้ ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และให้เวลากับตัวเองในการเยียวยา ค่อยๆ ฟื้นฟูจิตใจ หาเวลาพักผ่อน ทำในสิ่งที่เรารัก อยู่กับคนที่รัก และที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง จำไว้เสมอว่า คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ มีคนมากมายที่พร้อมจะรับฟังและสนับสนุนคุณ ขอแค่คุณเปิดใจและให้โอกาสตัวเอง วันนี้อาจจะเป็นวันที่ยากลำบาก แต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่สดใสกว่าเดิมเสมอ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมว่าคุณคือดอกไม้ที่สวยงามและมีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตาม เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ